โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel เช้าวันที่สอง วันนี้เราได้ออกเดินทางไปที่เมืองอุบุดกัน ซึ่งเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะของชาว Bali ที่ชวนหลงไหลตั้งแต่การก่อสร้าง หรือแม้แต่งานหัตถกรรม ซึ่งที่แรกที่หนุ่มนะจะพาไปก็คือ ที่พักของข้าราชการชั้นสูงของ Bali จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือที่พักของราชวงศ์ของเมืองอุบุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหล่าราชวงศ์ของเมืองอุบุดเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยตรงพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะมีการมาออกกำลังกายมาโชว์มาลำต่างๆนะครับเป็นการแสดงต่างๆของ Bali นี้แล้วก็จะมีการแสดงดนตรีด้วยนะครับชาวต่างชาติก็จะมาถ่ายรูปมาอะไรกันแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นประตูที่เขาบอกว่าเป็นประตูของพระเจ้านะครับก็คือตรงกลางเนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าเป็นประตูของพระเจ้าสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือสามารถเข้าได้ประตูซ้ายขวาเท่านั้นเองนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน นี่นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็คือประตูของที่พักส่วนของเป็นราชวงศ์นะครับข้างในก็คือเหล่าราชวงศ์ของเมืองอุบุดเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โชว์การแสดงสำหรับราชวงศ์นะครับก็คือจะมีดนตรีมีการเต้นตรงนี้นะฮะข้างบนก็ยังมีพื้นที่โชว์อีกนะครับก็คือตรงนี้เป็นพื้นที่ของราชวงศ์และเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับ นี่นะฮะก็จะมีสถาปัตยกรรมแบบว่ามียักษ์ผู้พิทักษ์อยู่ที่ประตูนะฮะซึ่งลักษณะของเขาก็จะแตกต่างจากยักษ์ของรามเกียรติ์บ้านเราเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นยักษ์แบบว่า มีเนื้อหน่อยอ้วนๆหน่อย มีลิงมีศิลปะก็น่าจะอิงมาจากพวก วรรณกรรมพวกรามายณะหรือว่ามหาภารตะ นะมาแวะศูนย์ผ้าบาติกแล้วก็ผ้าทอของที่นี่กันหน่อยนะฮะซึ่งที่ Bali เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องผ้าทอเรื่องผ้าบาติกอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปซื้อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนนะครับตรงนี้จะมีวิธีการทำให้ดูนะครับก็คือเขาจะเอาเทียนเนี่ยเขียนลงไปในผ้าใช่ไหมฮะแล้วก็หยดสีลงไปแล้วพอไปต้มเนี่ยเทียนก็จะหลุดเนาะแล้วฝั่งนี้ก็จะมีกี่ทอผ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะฮะเขากำลังวาดอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูวิธีการทำก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของฝากกัน
สำหรับผ้าบาติกหรือผ้าปาเต๊ะถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ Bali มองไปทางไหนเราก็จะเจอแต่คนท้องถิ่นสวมสรงผ้าซิ่นหรือเสื้อที่ถูกวาดลวดลายจากเทียนอย่างสวยสดงดงามซึ่งผ้าทุกผืนจะเต็มไปด้วยเสน่ห์ชวนให้อยากสวมใส่นั่นเองครับ
ที่นี่สินค้าก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ มีทั้งเสื้อ มีทั้งผ้า มีรองเท้าด้วยนะฮะ รวมถึงนี่ผ้าทอด้วยนะ มีทั้งผ้าบาติกทั้งผ้าทอมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เต็มไปหมดเลย แต่เมื่อกี้นี้ผมเล็งไว้อันนึงละ น่าจะเป็นของฝากให้ท่านผู้ชมได้ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ผมสะดุดตากับอันนี้ด้วยดีไซน์ของมันนะท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือกระเป๋าครับ นี่กางออกมาอย่างนี้แล้วก็มีซิป นี่ใส่ของได้ แบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ไปสักสามสีแล้วกันเนาะนี่นะฮะสามสีนี้นะครับ นี่นะฮะสามอันนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะครับ รีบดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate นะครับ แล้วก็ไปตอบคำถามท้ายรายการนะฮะ อย่าลืมว่าไปตอบในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ อย่าไปตอบใน Facebook นะ
ได้เวลาเริ่มสนุกของฝากสุดพิเศษฟรีๆถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าระบำเคชักที่วัดอุลูวาตู พิธีกรกำลังดูการแสดงเรื่องอะไร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง สุดสาคร หรือ ที เอฟ สอง รามเกียรติ์สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวนสามรางวัลรับไปเลยกระเป๋าลายผ้าบาติกจาก Bali ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
นี่นะฮะได้มาแล้วสำหรับของฝากของท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าพวกเรานะฮะยังอยู่ที่ Bali กันต่อนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันในสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต The First Tour and Travel Air Asia สมุไล Wi-Fi จันวาวา
ที่ Bali เนี่ยมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะครับรอติดตามว่าน้าจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้างนะฮะสามารถติดตามได้ที่นี่เลยครับ PPTVHD สามสิบหก นะครับทุกวันเสาร์ เก้าโมงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
โลกกว้างใหญ่ไม่ไป
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเอาไว้ชำระล้างจิตใจชำระล้างวิญญาณกันนะครับโหเขาเล่นลงไปแบบนี้เลยเราคิดว่าเขาจะแค่ล้างหน้าล้างหัวกันการที่เรามาที่เมืองนี้เราจะไม่กินสิ่งนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ Dirty Duck นะครับเราควรใช้มือกินแล้วก็แทะจากตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูความสวยงามใต้น้ำ Bali กันนะครับ
เดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ Ultimate.